อยากได้อย่างเขา อยากเป็นอย่างเขา ก็เรียนรู้และศึกษาว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใด บ่แม่นอยากได้แต่ความคิดเอา มันต้องลงมือทำ สามอย่างประกอบกันเลย กาย วาจา จิต ความคิดว่า เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดกูสิได้คือเขา กูสิเป็นคือเขา แล้วก็ไปถามเขาว่าเฮ็ดแบบใดแบบใด เขาเจ้าก็แนะนำวิธีให้นี่แหละ ก็เลยลงที่กายวาจาใจ ใจวาจากาย ฝึกหัดปฏิบัติไปตัวบัดนี้ อยากได้อย่างเขา แต่ว่าได้แต่เหลียวเบิ่งเขาเฮ็ด ได้แต่เบิ่งซื่อๆ เห็นซื่อๆ บางคนก็เหมือนกันนั่นแหละ กับคนเฮ็ดนา คนที่เขาเฮ็ดนา ข้าวเขางาม เขาขยัน ลงไปเบิ่งน้ำไฮ่นั่นไฮ่นี่ สมควรที่เพิ่มน้ำ สมควรที่ทดน้ำหม่องหั้นหม่องนี้ ไขน้ำออกจากนา สมควรที่ไว้หว่านปุ๋ย ปรับปรุงหม่องหั้นหม่องนี้ เขาขยันเบิ่ง เขาขยันเฮ็ด ข้าวเขาก็งาม หมากเขาก็ดี บางคนก็ได้แค่ว่าไปยืนเบิ่งซื่อๆ ข้าวกูคือบ่งามคือของเขาแท้ แต่ว่าบ่เฮ็ดคือเขา บัดของเขาหั่นนา นี่คือเบิ่งซื่อๆ เห็นซื่อๆ แต่ว่าบ่ลงมือทำ มันจะเอาหยังมางาม ได้แต่คิด แต่ว่าบ่เฮ็ด นั่นแหละ ทุกอย่างเกิดจากเฮาเด้ บ่ได้เกิดจากผู้อื่น อยากสำเร็จคือเพิ่น อยากได้แบบเพิ่น ก็เฮ็ดแบบเพิ่นนั่นแหละ ตั้งแต่กี้เฮาท่องหนังสือสวดมนต์ สวดมนต์สาธยายหรือท่องจำบทธรรมคำสอนพุทธเจ้านี่ แต่กี้เฮาหังบ่รู้จักหยังตั๊ว ทีแรกที่เฮามาใหม่ เฮาเห็นผู้นั้นผู้นี้สวด โอ้ย เขาเจ้าคือเก่งแท้ เขาเจ้าคือเก่งแท้ ได้แต่คิดเอา แล้วก็เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ โอ้ มีแต่ผู้สวดเก่งๆ นะ นั่นแหละ ถ้าอยากเก่งคือเขา ก็ขยันท่อง ขยันจำตั๊ว อิหยังมันสิสู้ความพยายาม ความเพียร ความพยายามดอก อดทนคู่กันไปตั๊ว บ่แม่นท่องเทื่อเดียว เว้าเทื่อเดียว สิมันได้ส่ำเขา เขาเจ้าก็ใช้เวลาท่องจำ เอาจนได้ ได้แล้วเขาเจ้าก็ทบทวนตั๊ว นั่นแหละ ทบทวนจั่งซั้น ขยันอยู่จั่งซั้น ได้บทนี้แล้วก็ไปบทใหม่ นั่นแหละ จั่งว่าอยากเป็นคือเพิ่น ก็ให้เฮ็ดคือเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดคือเพิ่นแล้วมันสิได้คือเพิ่นเฮ็ดบ่ เอาง่ายๆ คือตัวนี้แหละ บทสวดมนต์ บทใดเฮาบ่ทันได้ได้ ท่องดูๆ เว้าดูๆ เว้าเรื่อยๆ ซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำมาซ้ำไป มันได้เองดอก บัดนี้เฮาก็เฮ็ดคือเพิ่นเด้อ มุ่งเน้นย้ำท่องไปกลับไปกลับมา มันก็ได้ของมันเอง นั่นแหละ เพราะทุกอย่างมันก็บ่มีผู้ใดรู้ มาแต่เกิด เป็นมาแต่เกิด แล้วก็บ่มีผู้ใดสิสมบูรณ์แบบทุกอย่างดอก บ่มีอิหยังสมบูรณ์แบบ มีแต่เฮาขัดเกลาตัวเองเอา เฮาก็อาศัยครู ครูของมนุษย์และเทวดาก็มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ผู้ทรงธรรมคำสอนสืบมาก็มีพระอริยสงฆ์ผู้นำมาแสดง เฮาก็เฮ็ดไปคือเพิ่นนั่นแหละ จั่งว่าบ่แม่นไปท้อถอยใจตัวเอง เข้าใจว่าบ่มีบุญวาสนา อย่าไปด้อยค่าตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองตั๊ว เพิ่นก็ยังเฮ็ดได้ กูเป็นหยังสิบ่ได้ เพิ่นก็คน กูก็คนตั๊ว ก็กินข้าวคือกันตั๊ว หิวร้อนหนาวเป็นคือกันตั๊ว เฮ็ดเอาตั๊วบัดนี้ นั่นแหละ จั่งผู้ใดอยากท่องบทใดได้จั่งซี้ ก็มุ่งเน้นแต่บทเดียวนั่นให้มันได้ซะก่อน จั่งค่อยผ่านไปผ่านไป บางคนอยากได้ทุกบท แต่ว่าบ่ค่อยท่อง มีแต่จำชื่อเอาบท แต่ละบทแต่ละบทมาเว้าซื่อๆ แต่ว่าตัวเองท่องบ่ได้ นั่นแหละ สิยาวปานใดก็ซ่าง ถ้าเฮาท่องบ่อยๆ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน มันก็รู้ในมันเอง มันก็จำได้ของมันเองแหละ ขนาดบทปาฏิโมกข์ ภิกขุปาฏิโมกข์จั่งซี้ เขาเจ้าก็ยังท่องได้ บักยาวๆ ซ้ำ ภาษาหยังกับบทสั้นๆ บทธรรมจักร บทหมู่นี้ บทอทิตตะ อนัตตะ หรือบทท่องคำสอนต่างๆ บ่มีบทยาวดอก บททั้งหลายเหล่านี้ ที่ยาวก็มีแต่ปาฏิโมกข์นั่นแหละ ภิกขุปาฏิโมกข์นี่ยาว เขาเจ้าก็ยังท่องได้ เพราะว่าหยัง เขาเจ้ามีความเพียร พยายาม อดเอา ทนเอา ได้บ่ได้ก็เอามันอยู่หั่น เอามันอยู่หั่น ท่องไปอยู่หั่น จนจำได้ อิหยังสิสู้ความขยันเนาะ วิริยะ ขันติ เฮ็ดเอา บ่แม่น สองสามมื้อบ่ได้ ถิ่ม บ่ได้ก็ซ่างดอก เข้าข้างเจ้าของไปอีกละ นั่นแหละ มันเลยบ่สำเร็จ ว่าความเพียรเจ้าของบ่พอ ความเพียร ความพยายาม ความอดทนมันบ่พอ มันก็เลยบ่สำเร็จ มีแต่ว่าพยายามแล้ว ท่องแล้ว เนี่ย ท่องจนตายพุ้น มันเป็นหยังสิบ่ได้ พยายาม พยายามส่ำใด ถึงที่สุดแห่งความพยายามหรือยัง พยายามจนตาย พยายามนั่นน่ะ นั่นแหละครับ ส่วนมากก็มีแต่ว่าท่องแล้วจำบ่ได้ สมองบ่ดี ท่องดูๆ มันก็จำได้เองนั่นแหละ นี่สำหรับบทสวดมนต์ก็ดี คือบัดนี้ ผู้เขาเจ้าเข้าสู่อุปธิวิเวก เข้าสู่ความสงบ บ่ได้ไปกิน อุปธิวิเวกคือกิเลสสงบนั่นแหละ กิเลสบ่สงบ สิเทียบอีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่เฮาท่องบนทรงจำ สาธยาย ท่องบนทรงจำ หรือจำบทสวดมนต์ พยายามสิจำบทสวดคำสอนพระเจ้าอยู่นั่นน่ะ ในขณะนั้นศีลก็เกิดขึ้นเด้ ศีลก็มีในโตเองเด้ สิไปหาศีลทางใด สิไปสมาทานทางใด มันก็เป็นของมันเองอยู่ในโตของมันเลย ในโต เพราะความคิดของเฮาน่ะ บ่ไปลักไปปล้นไปจี้ไปฆ่า ไปข่มเหง บ่ไปประทุษร้าย บ่มีความคิดในการเบียดเบียนทำลายผู้ใดเลย แม้คนและสัตว์นะ ในขณะที่เฮาพยายามท่องบนทรงจำอยู่นะ ศีลก็เป็นในหั้น สมาธิก็เป็นในหั้นเด้ ตั้งมั่น ตั้งมั่นในหั้นเอง ตั้งมั่นในบทนั่นแหละ คือเฮาสิสวดบทใดก็แล้วแต่ สมมุติกรณีจั่งซี้ กรณียมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทัง อภิสเมจะ สักโก อุชุจะ สุหุชุจะ สุวโจ มันก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วเด้ ศีลก็อยู่นำกันเลยกับสมาธิ นั่นแหละ จั่งว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเฮาเด้อ เพิ่นได้แต่เป็นผู้บอก เพิ่นบอกเฮาซื่อๆ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดผ่านมาก่อนเด้ แล้วเพิ่นจั่งบอก รู้จริงๆ แล้วจั่งเอามาบอก ตามประสบการณ์ ตามความพบ ตามความเห็น ตามความผ่านมาจั่งซี้ ถ้าจะรู้แปลกพิสดาร ไปอยู่ผู้เดียว ตั้งใจอบรมจิตเจ้าของเอง ศีลเกิดขึ้นเพราะว่าพยายามท่องบนสวดมนต์บทใดบทหนึ่งที่เฮาบ่ทันได้ก็เกิดขึ้นได้ ศีลเกิดขึ้นเพราะว่าตั้งใจกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะเหมือนกันกับลมหายใจเฮานี่แหละ เฮาตั้งใจที่ทรงฌานเจริญฌาน ศีลสมาธิมันก็มีในกันเลย เป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาอยู่แล้ว ศีลสมาธิเกิดอยู่ในองค์ฌานนี่แหละ เกิดอยู่ในสมาธินี่แหละ ปัญญามันก็สิฮู้เห็นเข้าไปของมันเอง เพราะว่าบ่เคยสงบ แล้วบ่รู้จักคำว่าปัญญาคือหยัง รู้แจ้งแทงตลอดในความเกิดดับหนึ่งเด้ ปัญญา วัตถุธาตุสิ่งของต่างๆ เกิดดับ ความคิดเกิดดับ นี่มันแค่นี้หนึ่ง มันบ่ได้ไปยากเลย อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ เห็นความเกิดดับ ถ้าเข้าไปยึดในความบ่จีรังยั่งยืน ในความบ่เที่ยงแท้ พยายามที่สิบ่ให้มันดับ สิพยายามสิให้มันเที่ยงจั่งซี้ มันก็ทุกข์หั่นตั๊ว เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่เห็นว่ามันก็เป็นของมันแบบนั้นแหละ มันก็แค่นั้นแหละ อนิจจังกับอนัตตา มันลงที่ใจจนบ่สงสัยวัตถุ หรือสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี่ แม้กระทั่งกายเฮานี่ ใจความคิดเฮานี่ ก็ยังแค่เกิดดับเท่านี้ เห็นอนิจจังอนัตตาแล้ว บ่สงสัยหยังแล้ว มันสิไปยากหยัง นั่นแหละ แล้วทุกอย่างอยู่ที่เฮา บ่ได้อยู่ที่ผู้อื่น หรือเขาเจ้าสิคุยกันเรื่องสภาวะปรากฏการณ์หรือนิมิตต่างๆ ที่เขาเจ้าไปฮู้ไปเห็น ก็เพราะอำนาจสมาธิของเขาเจ้ามันมี มันตั้งมั่น มันมั่นคง อันนี้ตัวเองบ่มีสมาธิ ตัวเองบ่ตั้งมั่น ใจบ่ว่างพอ จิตบ่ว่างพอ ความคิดนั่นแหละ คิดแซ่เรื่องหาผู้นั้นหาผู้นี้จั่งซี้ มันสิเอาหยังไปฮู้ไปเห็น ในจั่งซั้น ถ้ามันสงบลงแล้ว แม่นบ่อยากรู้มันก็รู้ แม่นบ่อยากเห็นมันก็เห็นดอก นั่นแหละ เพราะว่าเฮานั่นบ่ละเอียดพอ บ่สงบพอ ถ้ามันสงบเพียงพอของมัน ถ้ามันพอของมัน เป็นระดับระดับของมัน มันก็เห็นเป็นไปตามนั้นนั่นแหละ คือเฮาอยู่ในระดับหยาบ เขาว่าอบายภูมิสี่ เรียกว่าระดับหยาบ สัตว์เดรัจฉานนี่ เฮาบ่เฮ็ดหยังเฮาก็เห็นอยู่แล้ว นี่คือหยาบเสมอกัน ว่าจะว่า เปรตนี่ อันที่สองลงมานี่ ก็เป็นความระดับละเอียดของจิตลงไปอีกเนี่ย ระดับหนึ่ง ในสมาธิอีกระดับหนึ่งจ้ะ อสุรกายหรือสัตว์นรกจั่งซี้ มันก็ค่อยเห็นไปในหั่น สำหรับผู้เห็น สมาธิจิตมันตั้งมั่นจริงๆ มันก็พอรู้ได้ทุกคนนั่นแหละ นั่นแหละ สัตว์นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน มนุษย์นี่ก็เหมือนกัน หยาบเหมือนกันนี่ก็เห็นกันเอง แต่ละเอียดขึ้นไปอีก ก็ไปทางทิพย์อันอื่นอีก ก็คือสวรรค์หกชั้นจั่งซี้ ละเอียดเข้าไปอีก ก็เป็นพรหมโลก 20 มันก็เห็นได้หั่นตั๊ว นั่นแหละ แต่ว่ามันทุกอย่างขึ้นอยู่กับเฮา เฮาบ่ละเอียด เฮาบ่ตั้งมั่นพอ เพิ่นเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้ เพิ่นเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้ เพิ่นเฮ็ดแบบใด เฮาก็เฮ็ดได้ ขึ้นอยู่กับเฮาเอง คิดเบิ่ง แต่กี้เฮาบ่ฮู้จักคำว่านะโมสามจบ เฮาก็ยังบ่ฮู้ พุทธังธัมมังสังฆัง เฮาก็ยังท่องบ่ได้ อิติปิโสก็ท่องบ่ได้ บัดเริ่มมาฝึกหัดเข้ามาแล้ว มันก็ค่อยท่องได้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับเฮาตั้งใจ ถ้าเฮาตั้งใจว่า เอ้า กูสิท่องให้ได้ เอาอยู่หั่นล่ะ บ่ได้ก็ท่องให้มันตายพุ้น เอาจนว่าตาย มึงดูมันสิได้บ่ นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับความขยัน ต้องอดทน ขยันก็คือเพียร เพียรพยายามแหละคือขยัน อดทนพร้อมตัว บ่แม่นนานจำได้ได้ศูนย์ใส่มัน บ่แม่นแบบนั้น เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันหังได้ดอก <coughs> นั่นแหละ เวลาใดขณะใดที่เฮาพยายามท่องบนทรงจำ เฮากำลังสวด เฮากำลังท่อง กำลังจำอยู่นี่ ศีลก็เกิดในหั้นแล้ว สมาธิก็มีในหั้นเอง แต่ว่าเจ้าของสิฮู้เท่าปัญญาบ่เท่านั้นเอง เวลาใดที่เฮาเข้ามาสู่อานาปานสติ นึกถึงลมหายใจเข้าออก ศีลสมาธิและปัญญาก็อยู่นำกันเหมือนเดิม เวลาใดที่เฮาเดินจงกรม ยืนเดินนอนนั่ง หรือทุกอิริยาบถ ถ้าควบคุมความคิดได้ ให้อยู่ในกาย อยู่ในลมหายใจ อยู่ในอุณาโลม แค่นี้ ศีลสมาธิปัญญาในกันพร้อมเลย เป็นที่หลบภัยแห่งมารทั้งหลาย ไม่อาจสามารถทำอันตรายเราได้ คำว่ามารทั้งหลายเนี่ย บ่แม่นแปลว่า บ่แม่นแค่ว่าเป็นผีเป็นเปรต หรือว่าเป็นเสือเป็นช้างมาไล่ฆ่าเฮา หรือเป็นคนแน่เลย อภิสังขารมารคือความคิดนี่เด้ มันหนักกว่า จักว่าล่ะ มันก็ทำลายเฮาบ่ได้แล้ว เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากความคิดของเฮาเอง ที่มันดึงมันเข้ามา ดึงความสยดสยอง ดึงความน่าหวาดกลัวเข้ามา เดินจงกรมในป่าลึกผู้เดียวจั่งซี้ ถ้าผีมากูเฮ็ดจั่งใดนอ นั่นมันมาล่ะ มันมานำความคิด จักว่าล่ะ พอตอนมันมาแล้วก็สิปรุงแต่งว่ามันเป็นรูปร่างลักษณะแบบนั้น ก็ย้านหั้นตั๊ว มันมานำความคิดเจ้าของเองนั่นแหละ และทุกอย่างเกิดจากจิต ทุกอย่างรวมที่จิต รวมอยู่ในอันเดียวนี่แหละ บ่ว่าสิเป็นเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รวมอยู่ที่วิญญาณใจเฮาเองคือจิตนั่นแหละ รวมอยู่ในความรู้สึกนี่แหละ ผัสสะก็ว่า หยังก็ว่า มันเป็นก้อนเดียวกัน ตัวเดียวกันเบิด ความคิดเฮาไปดึงมันมา กล้าก็เพราะว่าคิด กลัวก็เพราะว่าคิด กล้าก็คือคิดถูก กล้าก็เพราะกลัวนั่นแหละ จักว่าล่ะ ย้านเขาคักๆ มันสู้ เหมือนกันกับคนที่ถูกรังแกเรื่อยๆ เป็นคนอ่อนแอ รังแกดูเข้าดูเข้า ก็เฮ็ดให้เฮาแข็งแกร่งขึ้นมาเอง ให้กล้า ให้สู้ ย้านนั่นย้านนี่สารพัด ย้านหลายอย่าง เฮ็ดไปเฮ็ดมา ถูกรังแกเลยก็แข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น กลายเป็นคนกล้าตั๊ว นั่นแหละ จั่งว่าการปฏิบัติธรรม เฮาบ่ได้จำกัดท่า บ่ได้จำกัดการ บ่ได้ผูกขาดว่าต้องนั่ง ว่าต้องยืน ต้องเดิน ต้องนอน ทุกอิริยาบถ ถ้าทุกคนมีความรู้สึกตัวอยู่ในกายเจ้าของได้ มีลมหายใจเป็นต้น รู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าออก อุณาโลม มี แล้วเฮ็ดกรรมฐานอันใดอันหนึ่งขึ้นมาเถอะ อันที่เฮาเน้นๆ อยู่นี่ จับจุดอุณาโลมหรือทรงฌาน แล้วก็หาเครื่องอยู่ ก็นี่แหละ เครื่องอยู่ของมัน มันสิเห็นดอก ตามรู้ ตามดู ตามเห็น เอาไปมาบ่ได้ตามก็เห็น นั่นแล้ว อยู่ในความรู้สึกนิ่มนวลอยู่กลางหน้าผากโลด อิหยังสิเกิดขึ้นก็เห็นมันซื่อๆ บ่ว่านอก บ่ว่าใน นอกคือตาเห็นเดี๋ยวนี้ หูได้ยิน มีต้นกำเนิดเสียง ผู้นั้นเว้า ผู้นี้เว้าแหละ ต้นกำเนิดเสียง บัดนี้ในเด้ บ่มีเจ้าของเสียง ได้ยินซื่อๆ จั่งซี้ บางทีก็เห็นของแปลกๆ ลึกลับ ถ้าเห็นซื่อๆ บ่คิด มันบ่มีหยังเกิดได้ ดับเบิดล่ะ มันก็แค่นั้น เพราะว่าสิ่งที่เห็นก็บ่แซ่อยู่จั่งซั้น แต่สิสงสัยมันหยัง พวกนักปฏิบัติทั้งหลายนี่ สิสงสัยใคร่รู้ รู้แล้วได้หยัง ถามเจ้าของเบิ่ง ต้องหยุดรู้ตั๊ว สงสัยอันนั้นคือหยัง อันนี้คือหยัง เป็นแบบนั้น อยากไปรู้มันเฮ็ดหยัง ก็เพราะมันอยากรู้นั่นแหละ มันจึงเที่ยวเวียนว่ายอยู่หั่น ความสงสัยคิดแล้วล่ะ ความสงสัยก็คือความคิด คิดหยังก็คิดอยากรู้ นั่นแหละ หดเข้ามาอยู่กับลมหายใจปั๊บโลดตั๊ว ฟังๆ เว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้ สงสัยนั่นสงสัยนี่ สูต้องถิ่มความสงสัย ถ้าแม่นรู้แล้วได้หยังนี่ ถามตนเอง คำว่าหยุดรู้นี่แหม หยุดดูจึงเห็นนี่แหม สิไปนำไปตามรู้ ตามดู ไปค้นประวัติมันเฮ็ดหยังหั่นนะ เหมือนกับเฮาฮู้ประวัติคนผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นโดยละเอียด ได้หยังคำตอบไปสำหรับตนนั่น อันนี้คือหยัง อันนั้นคือหยัง หัดถิ่มนี่แน่เว้ย บ่แม่นหัดเอาเข้ามา พวกสงสัยนี่มันถิ่มบ่เป็น จักบ่ล่ะ สงสัยแล้วก็ใคร่ครวญคิด มันเลยค้าง จักบ่ พวกที่ว่าสงสัยอันนั้นอันนี้ หรือว่าอยากได้คำตอบเพื่อเป็นประดับความรู้ นั่นแหละ สูสิแบกไปเกิดใหม่ แบกไปเกิดใหม่ละอันนั้น หรือขณะที่สงสัยอยากรู้ คือหยัง คือหยัง เงี่ยงหูฟังมั่ง อันนั้นนี่ ไปค้นหาคำตอบจากหนังสือนั่นนี่มั่ง สรุปว่ารู้แล้วนี่ เราได้อะไรจากสิ่งที่รู้ เนี่ย มันได้การเกิดเด้อ สิบอกให้ มันถิ่มบ่เป็น มันฝังไว้ ฝังไว้ อยากว่า มันคือไว้ในหั่นแหละ อยากรู้อันนี้แล้ว รู้อันนี้แล้ว ซื่อมันแล้ว มันก็อยากรู้อันใหม่ อยากรู้อันใหม่ อยากรู้อันใหม่ เห็นว่านี่ มันเป็นความเคยชิน เฮาต้องหยุดรู้ คือบ่ต้องไปสงสัยหยัง อิหยังก็ช่าง อยากว่าล่ะ เกิดดับทั้งนั้นนี่แหม แค่นั้นแหละนะ นั่นแหละ วางให้มันเป็นได้ทางในก็ดี นั่นอันนี้ ที่มันเกิดสภาวะปรากฏการณ์นิมิต นิมิตรูปรส นิมิตกลิ่น นิมิตเสียง นิมิตภาพอิหยังต่างๆ ใสหรือบ่ใส แจ้งหรือบ่แจ้ง มืดดำหยังก็แล้วแต่ บ่ต้องไปสนใจว่าเฮ็ดจั่งใดสิมัน เฮ็ดจั่งใดสิ บ่ได้เฮ็ด หยุดปรุงแต่งเลย สงสัยก็ปรุงแต่ง จักว่าล่ะ เข้ามาลมหายใจโลด ตัดมันอยู่นี่ เอาจนมันชิน นั่นแหละ เฮ็ดอยู่แค่นี้ ว่าทั้งเบิดนี่เฮาบ่ได้เอาหยัง แล้วก็เฮาก็บ่ได้เป็นหยังพร้อม เอาละ พอ